ทักทายเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆใน Facebook เพื่อนๆใน YouTube ทุกคนนะครับ อันนี้เราก็จะพามาดู มาชม เจ้าหมูแคระพอร์ตเบอรี่ของเราเองนะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็ได้ รับซื้อมาจาก ฟาร์มทางต่างจังหวัดนะครับ พอดีเป็นของคนที่รู้จักเลยครับ ก็ได้ในราคาถูกย่อมเยานิดนึง ดื้อมากเลยซนมากนะครับ แล้วกินจุด้วย สำหรับหมูแคระนะครับ ก็จะมี แบบ mini pig แล้วก็แบบ micro pig ที่แบบเล็กๆมากๆเลย ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นแบบ mini pig นะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตรงเนี้ย ตรงจมูกของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพู สวยเลยครับ แล้วก็แววตาสดใสด้วย พวกนี้ หนักสุดเนี่ยก็จะไม่เกินที่ 60 กิโลกรัมนะครับ ก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น หมูแคระนะครับ ที่ต่างจากหมูบ้านทั่วไปที่ มีน้ำหนักมากถึง 200 200-300 โลได้เลยครับ ผมก็เอามาได้หลายวันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลย วันนี้ก็ว่าจะ อาบน้ำให้เขาหน่อย เจ้าหมูแคระเนี่ยคือ ข้อดีของเขาก็คือ เป็นสัตว์ที่ ไม่ค่อยจะมีโรคภัยอะไรแบบให้รบกวนนะครับ แล้วก็ไม่มีหมัดพวกอะไรเลย กิน ง่ายกินได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นผักใบสีเขียวๆหรือว่ากินพวกรำข้าวพวกหัวอาหารอะไรเงี้ย เขาก็กินได้หมดนะครับ แต่ ผมก็ได้ศึกษาดูเขาก็บอกว่า พวกนี้ให้ระวังเกี่ยวกับ พวกผิวหนังเขาหน่อย เขาที่จะเสี่ยงที่จะ แพ้ง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็นี่เลยครับ นี่ก็คือ Baby My ครีมอาบน้ำสำหรับเด็กนะครับ ซื้อมาเพื่อ เจ้าตัวนี้โดยเฉพาะ อันนี้ผมตั้งชื่อให้เขาว่า ไอ้จิมมี่นะครับ เจ้าจิมมี่ เป็นเพศผู้นะครับ ดื้อนะครับกินจุมากเลย สัตว์ หมูแคระเนี่ยนะครับ เขาจะมีความเชื่องนะครับ เขาชอบให้เรามาป้อนอาหาร ชอบให้เรามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ ชอบอ้อนเรา ผมก็จะชอบมาเกาท้อง แบบนี้นะครับ เขาก็จะรู้สึกว่า ผ่อนคลาย นะครับเนี่ยก็ เขาก็จะผ่อนคลายลงแล้วก็จะค่อยๆเอนตัวลงไป แต่ก็รู้สึกว่า กลิ่นเริ่มออกนิดหน่อยเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหมูตัวผู้ด้วยมั้งครับ ก็มีกลิ่นนิดนึงเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาอาบน้ำซะหน่อย เจ้าจิมมี่นะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันนะเปิดน้ำมาแล้วนะครับ <laughs> เนี่ย ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน บางทีก็มีความรู้สึกแบบ เหมือนเป็นหมาเลย เออ <laughs> แต่ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับแบบว่า คือ บางคนเขาก็มองว่า มันหมูนะไม่ใช่หมานะแต่แบบจะมาเลี้ยงเหมือนหมาเลยอย่างเงี้ย ถ้าใครจะเลี้ยงเนี่ยต้องแบบ ครอบครัวต้องยอมรับจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นแบบแบบ บ้านแตกสลายขาด มานี่มานี่มานี่ เอ้ย เอ้า เดี๋ยวก็ตัวหอมแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบแบบ มุดชอบแบบ <laughs> คือผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแบบเล่นกับเขามากเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่คุ้นกับมือเราเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ย นี่นี่ นี่ ขออภัยสำหรับกล้องที่มันสั่นๆนะครับ พอดีว่าถ่ายเองแล้วก็อาบน้ำให้เองนะครับ ตัวเริ่มหอมแล้ว เออ เนี่ย อันนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง ล้างตูดก่อน <laughs> คิดว่าอาหารนะครับ ก็เลยแบบ มานี่ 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 เสร็จแล้ว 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 เนี่ย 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 ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่อาหาร คือผมเห็นในรายการอะไรสักอย่างเนาะ ที่เขาแบบ หมูแคระของเขาแบบตัวแบบใหญ่มากๆเลยอะ ผมคิดว่า แต่ที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมาเขาบอกว่า พวกนี้มันจะหลุดไซส์ มันก็เลยแบบโตผิดปกติ เอ้ย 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 ไม่ใช่อาหาร อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ โอเคครับ โอเคครับ สงสัยหิวมากแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาอะไรให้เขากินก่อนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ